ครับพามาดูนะครับ ต้นเพาะ นะครับ เพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ เป็นส่วนที่เอาออกไปบ้างแล้ว หนึ่งถาดนี้นะครับที่เอาไปใส่ กระบะเพาะ ก็ตอนนี้ได้ประมาณ เกือบ 1,500 ต้นนะครับ เฉพาะถาดเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นต้นน้อยๆเดี๋ยวจะไปดูว่าพอลงถาดเพาะ นี่คือขนาดต้นนะครับ ถ้าเทียบกับนิ้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นยังเล็กอยู่ก็ประมาณเดือนหน่อยๆนะครับ ก็เดือนหน่อยๆนะครับ ก็ถาดนี้เป็นถาดแรกนะครับ ที่เอาไปลง ถาดเพาะ กระบะอีกทีนะครับ ที่เป็นหลุมนะครับ อันนี้ก็เพิ่งแกะนะครับ นี่ยังไม่ได้มีการแยกก็ออก เพิ่งแกะออกจากถุง ควบแน่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถุงควบแน่น นะครับ นี่เราจะไปดูที่เป็นใส่หลุมเพาะไว้ นี่ครับ อันนี้เป็น กระบะหลุมเพาะก็ประมาณ104หลุมนะครับ ก็ ขึ้นดี นะครับ หลุมนี้นะครับ กระบะนี้ก็มีการ ใช้ปุ๋ยบ้างนะครับ ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ย เร่งรากแล้วก็เร่งใบนะครับ ให้มันโตขึ้นนะ อันนี้สองถาดนี้ที่ใช้นะครับ ก็เห็นความแตกต่างอยู่เหมือนกัน ก็ต้องลองดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ลองปุ๋ยตัวนี้ดูก่อนนะครับ แต่ยังไม่มีขายนะครับ อันนี้ที่ไม่ได้ใช้นะครับ ขึ้นเหมือนกัน ผมใช้วิธีปลูกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมใช้วิธีปลูกแบบว่า เอารากนะครับ มันลงไปให้ลึกที่สุด ให้ใบมันโผล่มาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า มันอาจจะโตช้าในช่วงแรกๆ แต่ว่ามันจะ โตไวเมื่อมันออกรากหมดแล้วนะครับ มันจะได้รากเพิ่มนะ พูดง่ายๆมันจะได้รากเพิ่มนะครับ มันก็จะช้าประมาณเดือนแรก เดี๋ยวพอรากมันเพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับ มันก็จะ โตไวกว่าการที่เรา ใส่หลุมแบบปกติ ก็คือใส่หลุมแบบปกติก็คือจะเหลือต้นมันขึ้นมาให้เราเห็น ยาวๆสูงๆ อันนี้ผมใช้วิธีนะครับ เดี๋ยวดู นี่ครับ ผมจะใช้วิธี เอาต้นมันลงไป ในดินเลยนะครับ ให้เหลือแต่ใบขึ้นมาหน่อยๆ มันขึ้นนะครับ มันขึ้นเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นไวด้วยนะ ถ้ามันออกรากแล้ว มันเป็นปกตินะครับของพืช ถ้ารากมันเยอะมันก็จะโตไวนะครับ เพาะไว้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบางต้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นกระท่อมเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นมา เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมา ต้นใหญ่กว่า แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับว่าเสียงรถมันดังเพราะว่าอยู่ริมถนนนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาสองต้นนี้ถือว่า ผมไม่ทราบว่ามันโดนปุ๋ย ข้างบนหรือเปล่านะครับที่มันหยดลงมานะครับใน ตัวที่ผมใช้นะครับ มันอาจจะหยดมาพอดีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าถาดหลักด้วย อาจจะเป็น หรือมันอาจจะขึ้นมาก่อนอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้แยกมาจากกระบะเพาะ